สวนสัตว์เชียงใหม่เพิ่มมาตรการดูแลสัตว์รับมืออากาศหนาวต่อเนื่อง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอุลาริกากองพรม ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดเผยว่าขณะนี้สภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่ภาคเหนือมีอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสอีกทั้งสวนสัตว์เชียงใหม่ ตั้งอยู่บนพื้นที่เชิงดอย ทำให้อุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่ราบโดยเฉพาะในช่วงเช้า และกลางคืน จึงอาจส่งผลต่อสุขภาพของสัตว์บางชนิดได้ สวนสัตว์เชียงใหม่จึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิด พร้อมจัดมาตรการให้ความอบอุ่น และเสริมภูมิคุ้มกัน แก่สัตว์ทุกชนิด เพื่อป้องกันผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็น โดยได้พาชมมาตรการดูแลสัตว์ ในส่วนจัดแสดงมินิซูคาปิบารากวางต่างประเทศและสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งมีการดำเนินงานสำคัญดังนี้ หนึ่ง เพิ่มความอบอุ่นตามธรรมชาติปูฟางแห้งในคอกสัตว์เช่นกวางลิงไทย และสัตว์เลื้อยคลาน เพื่อช่วยลดความชื้นในพื้นดิน และรักษาความอบอุ่นในเวลากลางคืน สอง ติดตั้งอุปกรณ์ให้ความอบอุ่น ในจุดจำเป็นใช้หลอดไฟให้ความร้อน และฮีเตอร์ในพื้นที่ปลอดภัย เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับความต้องการของสัตว์แต่ละชนิด สาม เสริมวิตามินและอาหารบำรุงเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้สัตว์มีความแข็งแรง พร้อมรับมือกับสภาพอากาศแปรปรวนในฤดูหนาว สี่ จัดทำจุดหลบลมหนาวจัดเตรียมซุ้มหรือบ้านกำบังลมในคอกต่างๆ โดยเฉพาะสัตว์ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เช่นเต่าซุนคาต้า ห้า การรักษาอุณหภูมิสำหรับสัตว์น้ำภายในเชียงใหม่ ซูอควาเรียม ให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ องศาเพื่อรักษาระบบการเผาผลาญของสัตว์น้ำให้เป็นปกติไม่ต่ำจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีการดูแลอย่างเข้มงวดในโซนมินิซู โดยจัดฮีเตอร์ให้ความอบอุ่น แก่นกแก้ว มาคอเพิ่มไฟและฟางในบ้านของกลุ่มเต่า รวมถึงใช้ไฟและฮีเตอร์ร่วมกันสำหรับสัตว์เลื้อยคลานตลอดจนสัตว์ชนิดอื่น ที่ต้องการสภาพแวดล้อมอบอุ่นเป็นพิเศษ ในช่วงฤดูหนาว ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายติดตามสุขภาพสัตว์อย่างใกล้ชิด พร้อมปรับสภาพคอกและเพิ่มความอบอุ่นตามความเหมาะสม เพื่อให้สัตว์ทุกตัวปลอดภัยแข็งแรง และใช้ชีวิตได้อย่างสบายท่ามกลางอากาศที่เย็นลง พร้อมมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวในบรรยากาศหน้าหนาวของจังหวัดเชียงใหม่ ที่อบอุ่น และประทับใจแก่ผู้มาเยือนทุกท่าน
เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามาก ไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกูดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์